จ้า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 
ผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ ผู้ประเสริฐผู้ก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงปัจจุบันนี้ ขอถวายความเคารพท่านพระครูอภวันปุญญาธรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแตน พระประหลัดลือชาอาทโรเจ้าคณะตำบลแตนพระครูประทีปธรรมโสภิตพระครูสุวัฒน์ธรรมวุฒิเจ้าคณะพระสังฆาธิการตลอดจนถึงเพื่อนสัตมิกทุกท่าน ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ในโอกาสนี้อาตมาภาพได้รับฉันทามติ จากหลวงพ่อเจ้าว่าท่านพระครูสุวัฒน์ธรรมวุฒิให้เป็นองค์สัมโมทนียกถา ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เราท่านทั้งหลายถือว่าได้บุญกันเต็มที่ ได้บุญทั้งบุญใจก็ได้ บุญตาก็ได้บุญปากก็ได้ ฉะไหนจึงว่าอย่างนั้น ท่านบอกว่าสมณะได้พูดได้คุย เจรจาปราศัยก็เป็นบุญปาก ได้เห็นก็เป็นบุญตาเท่านั้น และไม่หนำซ้ำวันนี้ได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเบื้องต้น ได้บุญทั้งสามอย่างแล้ว วันนี้ก่อนจะกลับไปบ้าน ก็จะขอมอบธรรมะขององค์สมเด็จพระพุทธชินวร ตามแต่ที่ธรรมภาพนั้นได้จัดสรรไปให้ โยมก็จะได้ทั้งอาหารหวานข้าว แล้วก็ได้ทั้งหลักธรรมคำสอนกลับไปประพฤติปฏิบัติ วันนี้ จะให้สิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ให้เยอะโยมวันนี้ ให้สามตัวพอ นะ สามตัววันนี้นี่ เป็นที่พึ่งของเรานะสามสิ่ง ก็คือให้ พุทธคุณให้ธรรมคุณแล้วก็ให้สังฆคุณไปประยุกต์ใช้ พุทธคุณนั้นพระองค์มีพระคุณต่อมวลมนุษย์โลกอยู่ทั้งหมด9อย่าง ธรรมคุณมี6สังฆคุณมี9จัดใส่เอาเองนะโยมนะ มาเริ่มต้นที่คำว่าพุทธคุณ ก็คือวันนี้พูดถึงพระพุทธเจ้า เหตุที่พูดถึงพระพุทธเจ้าก็เพราะว่าให้เราท่านทั้งหลาย ได้น้อมและปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านั้นก็คือผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองและสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม และจะนำอะไรไปใช้อะท่าน พระพุทธเจ้าที่เราท่านทั้งหลายจะนำไปใช้ก็คือคุณลักษณะ แม้พระองค์จะดับขัน
<laughs> บายไปจ้า
ธปรินิพพานไปแล้วแต่เราก็มีอุเทติกาเจดีย์ก็คือพระพุทธรูปเป็นตัวแทนที่เรานั้นใช้กราบไหว้สักการะ
อย่าห้ามนวดเลยบาดชัด
อาตมาก็เลยสังเคราะห์เอาคุณลักษณะของพระพุทธรูป
เคยเจอด่านไหม สุดท้ายแล้วเนาะ
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด5 อย่าง
ไม่
ให้ญาติโยมนั้นได้นำไปใช้
ไอ้กูเดือดเพอ
ประการที่ 1เผาไม่ไหม้
นะ YouTube
2ใกล้ไม่ร้อน
เอาลง YouTube
3 นอนไม่มาก
เอาไปก๊อปลิงก์กัน
4ปากไม่โกง
กัดโสน้ำมาไว้โสโพมือมัน
5โกงไม่เป็น 5 อย่างนี้อธิบายได้ดังต่อไปนี้ว่า
บ้า
1คำว่าเผาไม่ไหม้นั้นก็หมายความว่า
นะโอ้ไม่โซ่เลย
แม้ใครจะใส่ร้าย
เบอร์ไหน
จะป้ายสีอย่างไรก็แล้วแต่ ก็ไม่สามารถทำลายคุณงามความดีของพระองค์นั้นได้
โว้ย
เหตุที่ไม่สามารถทำลายคุณงามความดีเพราะพระองค์นั้น
เบอร์ไหน โอ้ยังสูงเนี่ย
ทำแต่สิ่งที่ดี จึงที่เรียกว่าเผาไม่ไหม้ อย่างวันนี้เราเหมือนกันท่าน เรามาทำบุญเนี่ยก็ถือว่าทำสิ่งที่ดีเหมือนกัน
ก็ได้
จึงเข้าลักษณะที่หนึ่ง
อืม
ประการที่สองคำว่าใกล้ไม่ร้อนนั้นหมายความว่า
อยากไปเคยจี้
ท่านทั้งหลายเมื่อมาถึงวัดสิ่งแรกที่ท่านจะต้องมองก็คือพระประธานอยู่ตรงไหน
จ้า
ท่านกราบเสร็จแล้วท่านรู้สึกปีติยินดีสบายใจชื่นใจ
ได้จ้ะ
เราก็นำไปประยุกต์ใช้ว่าเรานี่จะทำอย่างไรให้ลูกให้หลาน ให้เพื่อนรอบข้างหรือสมณพราหมณ์
Nggak bi
อยู่ใกล้แล้วมันไม่ร้อน นะหมายความว่าอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจ
Hay quá.
ที่ให้เรานำไปใช้ โดยเฉพาะบุคคลผู้เป็นผู้นำ ไล่มาตั้งแต่ผู้นำระดับตำบล นายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเข้ามาที่วัดหลวงพ่อเจ้าว่า ทำอย่างไรนะให้คนมาหาแล้วรู้สึกว่าอยู่ใกล้หรืออยู่กับหลวงพ่อรู้สึกเย็นสบายใจ
ผู้อยู่เบื้องหลัง เฮ้ยนาโกซีนับ
ใกล้แล้วไม่ร้อน
ไทยนาโกซีนับ
วัดอาวุธอยู่ใกล้แล้วร้อนกว่าโยม
ข่าวว่าไทยนำเนี่ยคือแบบปลืด
ไม่ร้อนนะหลวงพ่อ ประการที่สามนอนไม่มาก คำว่านอนไม่มากก็อย่าเกียจคร้านอย่าเห็นแต่การนอน มีอย่างเราท่านทั้งหลายวันนี้ ไม่เกียจคร้านทั้งการงานและการบุญ แม้ว่าโรคภัยและระบบเศรษฐกิจหรือการเพาะปลูกของเรา มันจะไม่สมเจตนาของเราแต่เราก็ไม่ทอดทิ้งการทำบุญก็ยังรักษาซึ่ง
ไม่ได้ไลฟ์สด
ประเพณีอันดีงามไว้
ฮะ
ถือว่าเราท่านทั้งหลายเป็นผู้นอนไม่มาก ประการที่สี่ปากไม่โกง
นะ
มาเข้าวัดทำบุญหรืออยู่ที่บ้าน
ปิดหมูเป็นบัต เฮ้ย
มาวันนี้ขอให้ได้บุญ
โอ้ยว่าเป็นปลายตรอย
ได้สวดมนต์ได้ไหว้พระได้รับศีล
เห็นปะ เจ้าเวทาน
มาถึงก็อย่าปากโป้งนั่นหมายความว่า
ปัดเสย เสน้ำพึ่ง
ไม่จำเป็นก็อย่าพูด
ถ่ายดูนะเพิดรอบวัดนี่
โดยเฉพาะการพูดใน
เนาะ
เดี๋ยวถ่ายดูเพิดรอบวัด
ทางเสียหาย ติฉินนินทาเป็นต้น
กะใส่ครับคลิป
ประการสุดท้ายโกงไม่เป็น โกงไม่เป็นนั้น ก็หมายความว่าให้เราท่านทั้งหลาย ดำรงอยู่ในศีลธรรมมันดีงามสิ่งที่เรารับไปก็คือศีลห้า ถ้าเราทำได้แบบนี้ ชุมชนสังคมหรือชีวิตของเราเองก็จะร่มเย็น นี่ก็คือพุทธคุณ
โอเคไอติม
ที่นำมาประยุกต์ใช้ซึ่งโดยหลักแล้วตั้งแต่ อิติปิโสภควาอรหังเริ่มตั้งแต่อรหังเป็นต้นไปนี่มีทั้งหมด9ประการ ประการที่สองธรรมคุณนั้นมีคุณอยู่6อย่าง ไอ้ที่เราสวดกันทุกวันสวากขาโตภควตาธัมโม
นึกว่าใคร
คำว่าสวากขาโตพระพุทธเจ้า
ครอบ
ได้ตรัสดีแล้ว
ครอบสัวหันษา
ซึ่งธรรมในข้อนี้มี84,000พระธรรมขันธ์ ย่อลงเป็นสามก็เป็นสองอย่าง ก็คือปริยัติธรรมและปฏิบัติธรรม ท่านกราบพระท่านไหว้พระสวากขาโตเนี่ยท่านหมายความว่ามีทั้งปริยัติธรรมก็คือเป็นหลักธรรมคำสอน และปฏิบัติธรรมด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ท่านได้ทั้งปริยัติและได้ทั้งปฏิบัติ จึงก่อให้เกิดผล ถ้าใครปฏิบัติไปเรื่อยก็เกิดผลปอที่สามคือปฏิเวทผลของการปฏิบัติ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นย่อลงเหลือ3อย่าง การไม่ทำบาปทั้งปวง
อะไรอะไรเดี๋ยวจะ ได้ออกโซเชียล
ทำกุศลให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้สงบ นี่ก็คือธรรมคุณทั้ง6อย่าง ซึ่งมีคุณอยู่ก็คือย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว ประการ สุดท้ายก็คือสังฆคุณ สังฆคุณก็มี9อย่าง แต่อาตมาภาพจะไม่พูดทั้ง9อย่าง คำว่าสังฆคุณพระสงฆ์ในที่นี้มีอยู่2ประเภทก็คือสมมุติอริยสงฆ์ คือพระสงฆ์ที่ได้บรรลุอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จนถึงอรหันตมรรค ประเภทที่สองสมมุติสงฆ์ก็คือพระสงฆ์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ยังไม่บรรลุอริย บุคคลยังไม่เป็นอริยบุคคล ไม่ว่าจะเป็นสมมุติสงฆ์หรืออริยสงฆ์ท่านทั้งหลาย ท่านก็ต้องมีสมบัติเหมือนกันอยู่4อย่าง ก็คือ สุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน และสามีจิปฏิปันโน ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือสาวก หนึ่งจะต้องเป็นสุปฏิปันโนคือผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติดีอย่างไรคงไม่ต้องพูดถึงนะคือทำอย่างไรคนอื่นไม่เดือดร้อน ประการที่สอง อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ไม่มีสอดไส้ไม่คดไม่เคี้ยว ทำไปตามทำรองครองธรรม ประการต่อมายายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ และประการสุดท้ายสามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตามสมควร สิ่งเหล่านี้แหละที่ให้เราท่านทั้งหลายนำไปประยุกต์ใช้ โยมก็ต้องปฏิบัติเหมือนกัน ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม และปฏิบัติให้พอดิบพอดีตามสมควร สิ่งเหล่านี้ก็คือธรรมะที่อยากจะมอบให้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพูดมาทั้งสามอย่าง คือพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณ เชื่อว่าหลักธรรมคำสอนนี้ ให้เราท่านทั้งหลาย ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ อย่างน้อยๆถ้าจำไม่ได้ ขอให้ปฏิบัติเพียงแค่5อย่างก็คือคุณลักษณะ ของพระพุทธรูป5ประการก็เป็นพอแล้ว ก็คือที่พูดไปอธิบายในเบื้องต้น แล้วก็คือเผาไม่ไหม้ใกล้ไม่ร้อนนอนไม่มากปากไม่โป้โกงไม่เป็น เอาเพื่อเป็นการทบทวนความจำ ถ้าโยมว่าได้แสดงว่าโยมตั้งใจฟังเอาประนมมือว่าดังๆพร้อมกัน ว่าดังๆนะ คนไหนว่าดังคนนั้นโชคดี ไม่เฉียดหน้าเฉียดหลัง ตรงๆนะไม่โต๊ดไม่เต็งให้ตรงๆเลยวันนี้ นะ เราชาวพุทธ เกือบดังเอาดังๆหน่อยให้ดังเหมือนเขาเหมือนไปโรงทานนะ <laughs> เราชาวพุทธ อยู่ใกล้ไม่ร้อนก็เผาไม่ไหม้ ใกล้ไม่ร้อน นอนไม่มาก ปากไม่โป้ง โกงไม่เป็น
ไม่เป็น
เราชาวพุทธ
เราชาวพุทธ
เผาไม่ไหม้
เผาไม่ไหม้
ใกล้ไม่ร้อน
ใกล้ไม่ร้อน
นอนไม่มาก
นอนไม่มาก
ปากไม่โป้ง
ปากไม่โป้ง
โกงไม่เป็น
โกงไม่เป็น
แต่นี้ต่อไป
แต่นี้ต่อไป
เชิญว่าเอาเอง <laughs> เอาลองว่าพร้อมกันเอา5ข้อเอาพร้อมกัน1 2 3
เราชาวพุทธ เผาไม่ไหม้
ไม่ ไหม้
อยู่ไกลไม่ร้อน
อยู่ไม่ ร้ อนไม่ ใกล้
เอาช้าๆอีกรอบหนึ่งคนถือไม้พูดให้ถูกหน่อย <laughs> หนึ่งสองสาม เผา
ไม่ ไม่ ไม่ร้อน นอนไม่หลับ
นอนไม่ไหว
ไม่มา
เอา
ออกไม่
สาธุพร้อมกันหนึ่งครั้ง
สาธุ
นำไปประพฤติปฏิบัตินะโยมนะ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดของการกล่าวสัมโมทนียกถานี้ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีที่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันสมัยนี้จงมารวมกันเป็นเดชะภรวะปัจจัยส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลายเจริญในจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละด้วยอำนาจพุทธมนต์กุศลส่งให้ดำรงยศมั่นสุขันษา ให้โชคดีมีสุขทุกเวลา ทั้งกายาไร้โรคทุกโศกภัยเทิน
อันธามายัง สา ธุ กาลังกาโล มาเส สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ อาหังพุทธัญจา ธัมมัญจา สา ลานังคตา สา ลานังคตา อุป ติกตัง เท เส สิง ภิกขุ สังฆัสสะ สัมมุขา เอ ตัง เอ สรนัง เข มัง เอ ตัง สารนา มุตตมัง เอ ตัง สารนา มาค มมา สัมมา พุทธังสมุตตเย ยะถา ภาลัง กาเล ยัง สัมมา สัมพุทธัสสะ สนัง ทุกขานิ สาลนา เส วะ ภา ทิ นิทังอนาคเต
ให้ สัมโมทนียกถาให้ธรรมะ คงจำได้เนาะ969 คนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าเอาไม่ได้จริงๆสุดท้ายให้ไป เต็งห้าไปเลย จำได้เมื่อกี้นี่ท่องพูดได้หลายคน ใครจำได้คนนั้นก็โชคดีถ้าจะโชคดีกว่านี้ก็เอาไปปฏิบัติด้วย ตอนนี้ 11:15 น.หลวงพ่อ พระอาจารย์ของเราพระปลัดลือชาอาคโร เจ้าคณะตำบลแตน ท่านให้ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมงานบุญ บุญน่าจะเป็นบุญสุดท้ายจริงๆในไตรมาสพรรษานี้คือบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ในตำบลแตนที่ทำเป็นประเพณีไม่ขาด ก็คือบ้านแตนนี่แหละมาได้กี่ปีไม่รู้แหละ100 ปี200 ปีไม่รู้ตั้งแต่มีวัดบ้านแตนขึ้นมา แล้วก็ วัดบ้านนาท่ม วัดปิยะธรรมาราม วันไหน ก็วันบุญเทโวนั่นแหละหลังจากออกพรรษานั่นแหละ ของวัดปิยะธรรมารามก็คือ วันขึ้น15 ค่ำนะของบ้านนาท่มนี่วัน แรม1 ค่ำของบ้านแตนวันแรม1 ค่ำ คือวันที่3 ตุลาคมโยมใกล้ที่ไหนไปที่นั่น วัดอื่นๆก็ บางประทุนบ้างวัดในตำบลแตนเกือบทุกวัดแหละทำวัดบ้านนนแคนก็ ทำทุกปีทำเป็นกรณีพิเศษ มีนางฟ้านางรำมีเรียกว่าเปิดโลกทั้งสามมีทั้งเปรตทั้งยมทูตครบใครอยากเห็นบรรยากาศ ก็ไปร่วมทำบุญตักบาตรได้ไปเช้าเช้า1 โมงเช้าของทุกวัด อันนี้คืองานบุญประเพณี อีกอย่างหนึ่งญาติโยมทั้งหลาย ปีนี้ดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเท่าที่ควร แต่ว่าน่าอนุโมทนาตำบลแตงของเราไม่ได้กลัวบุญ แม้จะแล้งแต่เราไม่แล้งน้ำใจไม่แล้งบุญ ยิ่งทำบุญก็ยิ่งได้บุญ ยิ่งเจริญยิ่งร่ำยิ่งรวย คือรวยบุญแหละ เหมือนอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ทำบุญจนยากจนเลยนะ จนหมดเลยนะ เหลือแต่น้ำต้มผัก ไว้ทำบุญ แต่ว่าสุดท้าย รวยกว่าเดิม ฉะนั้นโยมบ้านเรา คงไม่มีใครทำบุญและยากจนนะ ถ้าใครรู้สึกว่าทำบุญไปแล้วมันจนก็ หยุดเถอะทำอย่างอื่น แต่ถ้ามันไม่จน ทำต่อไป แต่โดยจริงแล้วคือทำแล้วไม่จนนะ บอกเอาไว้อย่างนี้แหละ วันนี้พระสงฆ์ทั้งหลายก็จะไปสอบธรรมสนามหลวงที่บ้านตาเจาะเวลา 13 นาฬิกา แต่ก็จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ให้พรโยมแล้วก็จะไป ตำบลแตงเรามีพระปีนี้ไปสอบ 10 รูปด้วยกัน เนี่ยก็ถือว่ายังเหลืออยู่ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะพระก็เลยไม่ค่อยได้บวช ปีก่อน มีเป็น 20 ที่ขอทั้งอำเภอ 400 กว่ารูป หายไปเกินครึ่งเลย โควิดมาทำลายประเพณีไปเยอะมาก เราก็อย่าให้มาทำลายนะ บ้านแตงไม่กลัวโควิดเลย นั่งชิดกันไม่เว้นระยะห่าง หน้ากากไม่ใส่ ถ้ามันมีจริงๆหน้ากากที่เราใส่มันเอาไม่อยู่นะ แต่ว่าบุญเราทำบุญนะโรคเข้าไม่ถึงหรอก ไม่มีโควิดนะตายมากกว่าโควิดเยอะแยะ แต่อย่าประมาทหน้ากากอย่าตกนะ ตอนนี้ 32 ล้าน 4 แสนแล้วมั้ง ตายเกือบล้านแล้วทั่วโลกนะ เราก็อย่าประมาท ใครร่างกายอ่อนแอ พยายามออกกำลังกายให้มันแข็งแรงเอาไว้ ทำอย่างที่หมอเขาบอก เอาละฝากไว้เพียงแค่นี้ จากนี้จะได้ ให้หลวงพ่อพระครู เอาหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลดีกว่า ท่านเสียงดีกว่า เสียงใสกว่า องค์นั้นอายุแก่กว่า เสียงแหบแล้ว <laughs> นิมนต์หลวงพ่อพระประหลัดปรีชาพโลได้ให้พร ญาติโยมทั้งหลายสืบต่อไปก็นิมนต์ครับ มันเป็นน้ำขวด
เตรียมรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ช ยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสภ
หันตธานิมายังพันเต อาพุทธา อามาโหสิจา มายัง พาหุงกาลานิยา
ยัสสถานิตุมเหกลังมัญญทา
สาธุพันเต เตสังยาจามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ